สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หมู่บ้านหลังจากหิมะตกแล้วแล้วเนาะค่ะ กะชวนแฟนเนาะค่ะมื้อนี้ไปห้างไทยเนาะค่ะเนาะ ไป Bangkok 54เนาะค่ะ ไปกรุงเทพ52เนาะค่ะ เพราะว่าปลาร้าหมดเนาะค่ะก็เลยไปเนาะค่ะ รอบของจักเดือนเนาะ4เดือนบ่ค่ะไปเนาะค่ะ มันไกล ซื้อมาไว้หลายๆมันจังอันนั้นไปได้ปลาร้ามาค่ะ ได้ปลาร้ามาเนาะค่ะ ปลาร้าตานางฟ้าหมดก็เลย นี่ค่ะ ได้ของพี่ใหม่กับของสุนารีมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ของพี่ใหม่ก็ซื้อประจำอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะซื้อมาอย่างละนี่ค่ะซื้อมา6ขวดเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ แล้วก็ซื้อปลาร้ายี่ห้อนี้มานำเนาะค่ะนี่ เพราะว่าโดนๆจังไปเนาะค่ะ ก็เลยซื้อมาไว้หลายของพี่ใหม่นี่ค่ะ ได้บักกอกมา2ถุงพี่น้องเอ้ยเบิ่ง บักกอกบ้านเฮามา2ถุงเนาะค่ะมาตำบักหุ่งมาไว้ตำบักหุ่งเนาะค่ะ ก็ได้มันทอดมันปลากายบ่ค่ะบ้านเฮาเนาะค่ะ ได้มาถุงหนึ่งเนาะค่ะเนาะคนหลายหลายพี่น้องห้างไทยคนไทยแหละค่ะ เพิ่นไปซื้อของเนาะค่ะ อากาศมันหนาว ก็ไปซื้อมาตุนไว้เนาะค่ะ ได้กระชายมา2แพ็คเนาะค่ะเนาะนี่ กระชายแบบนี้ เวลาเฮ็ดกินมันหอมเนาะค่ะ ถ้าไปซื้อกระชายแบบขวดโหลมันดองนะพี่น้อง มันบ่แซ่บคือจั่งซี้เนาะค่ะเนาะก็เลยได้มานี่ค่ะ เฮ็ดน้ำยาขนมจีนไป2ห้างเด้อค่ะ แล้วก็ได้ขนมมานะคะ ขนมไทยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้ น้ำจิ้มหมูกระทะน้ำจิ้มสุกี้มาขวดหนึ่งเนาะค่ะเนาะมักกินยี่ห้อนี่ค่ะแซ่บพี่น้องซื้อเบิ่งเด้อแซ่บๆนะคะ ปลาร้ายี่ห้อนี้มักซื้อขวดใหญ่เนาะค่ะเนาะมันบ่มีก็เลยซื้อขวดน้อยมาเนาะค่ะ แฟนพาไปซื้อเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอามาก่อนเนาะค่ะ มันบ่มี นี่ปลาร้าตาสุนารีบ่ค่ะ สุนารีเนาะค่ะ แล้วก็พี่ไม้ค่ะ ได้ปลาร้ามาเนาะค่ะบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อค่ะ ไปซื้อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ แฟนเพิ่นมักกินลูกชิ้น ยี่ห้อนี้ค่ะ เพิ่นว่ามันแซ่บ ไป Costco เนาะค่ะ Costco มันก็สิคือแมคโครบ้านเฮาเนาะค่ะ ไปซื้อนี่มาค่ะพี่น้อง มา3แพ็คเนาะค่ะเนาะเขาสิขายแต่จั่งซี้เนาะค่ะ ได้ เบคอน แล้วก็ซีซ่าสลัดเนาะค่ะ กินมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ซีซ่าสลัดมาแพ็คหนึ่ง ได้สตรอเบอรี่หน่วยใหญ่ๆมาค่ะ นี่ค่ะ7เหรียญ90กว่าเซนต์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วัน ตรงกับวันอันวาเลนไทน์คนหลายหลายพี่น้อง ได้แฮมมานำค่ะ นี่ค่ะมากมากแซ่บพี่น้อง แล้วก็ กะหล่ำดาวเนาะค่ะเนาะ กะหล่ำดาวมาถุงหนึ่งไปคอสโกเนาะค่ะ อันนี้ของห้างในไทยค่ะเซตแหนมค่ะ เซตแหนมกินเนาะค่ะอยากกินแหนมสิเฮ็ดกิน นี่ค่ะผงเฮ็ดแหนม ได้นมมาค่ะ นมมาชงกาแฟเนาะค่ะแฟนเพิ่นสิกินซื้อมาไว้เทื่อละนี่ค่ะเพราะว่าบ่ต้องออกไปดูเนาะค่ะ อาทิตย์กว่า10มื้อค่ะ ได้ช็อกโกแลตมาสองยี่ห้อสองอย่างเนาะค่ะสองแบบเนาะค่ะช็อกโกแลตคอสโกไป มื้อนี้วันนั้น วาเลนไทน์เนาะค่ะวันอาทิตย์เนาะค่ะสากก็กระเจ้าพี่น้องวันวาเลนไทน์อเมริกา บ้านเฮาไปแล้วค่ะนี่ของก็ฮอดเนาะค่ะนี่ แฟนซื้อให้ค่ะ ถอหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ สิเฮ็ด ข้าวแลงเนาะค่ะดินเนอร์เนาะค่ะแฟนเพิ่นบอกเพิ่นกิน crab นำกันซื้อปูเนาะค่ะปูอย่าไปซื้อเป็นโตพี่น้องกระดองมันบ่ได้กินซื้อแบบนี้ค่ะได้กินตั้งแต่พี่ฮอดพี่อูน้ำเฮียน้ำปูเฮียค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ซื้อแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซื้อเนื้อมาค่ะพี่น้องแพ็คหนึ่งเนาะค่ะแพ็คใหญ่เนาะค่ะ24 24 45เซนเนาะค่ะพี่น้องนี่ บ่แม่น2โลกว่า3โลเพิ่นบอกพี่น้องนะแฟนเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นก้อนไว้แหมค่ะเพิ่นก็เฮ็ดกินของเพิ่นค่ะ ก็ได้โค้กมาแพ็คหนึ่งได้น้ำมา2แพ็คเนาะค่ะ ไปห้างไทยว่าสิไปซื้อปลาร้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ของมันบ่มีเนาะพี่น้อง อันใดบ่มีเฮาก็บ่ซื้อเฮาก็ซื้อแต่แนวจำเป็นมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สิลองกินปลาร้าตราสุนารีเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าแซ่บบ่แต่ของพี่ใหม่แซ่บอยู่ค่ะ ก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะอากาศหนาวๆเนาะค่ะพี่น้องรถขี่ไปมีแต่เกลือพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าโรยเกลือมันเหมือนเนาะค่ะไปกับแฟนเนาะค่ะโดนๆ4 5 4เดือน3เดือนจั่งไปเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มันตรงกับวาเลนไทน์แฟนขอแฟนให้พาไปเพิ่นเลยพาไปเนาะค่ะเนาะหิมะเซาตกเนาะค่ะแต่ว่าอากาศก็ยังครึ้มคิดว่ามื้ออื่นฝนก็สิตกบ่ฝนก็หิมะปนกันแหมค่ะมันเป็นน้ำแข็งเนาะค่ะมื้อนี้มันเซาก็เลยไปอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ก็ไปแล้วค่ะมื้อนี้ก็วันวาเลนไทน์ขอให้มีความสุขทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ่จำเป็นต้องวาเลนไทน์ก็ฮักฮักฮักกันซุมื้อเนาะค่ะเนาะ คนเฮาเนาะพี่น้อง ก็มาเว้าเม้ามอยให้ฟังเนาะค่ะว่าไปห้างไทยอยู่พี้ก็มีแล้วค่ะมันก็ห้างบ่ใหญ่แต่ว่ามันก็มีของทุกอย่างค่ะมีทุกอย่างคือกันกับบ้านเฮาล่ะค่ะแต่ว่าเฮาก็เลือกซื้อเอาแต่แนวจำเป็นมาเนาะค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน ก็มีห้างเอเชียก็มีทุกอย่างอยู่ค่ะแต่ว่าเขาบ่เอาปลาร้าบ้านเฮามาขายเนาะค่ะมีแต่เป็นตอนบ่มักกินเป็นตอนเป็นโตนะคะ ไปละค่ะสวัสดีค่ะสารคาม USA บ๊ายบายค่ะอ้อตบท้ายค่ะ ขอบคุณพี่สาวนะคะ พี่ไม้พี่สาว เพิ่นอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นคนไทยล่ะค่ะ แต่ว่าเชื้อสายจีนเนาะ เพิ่นเฮ็ดขนมเทียนมาให้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย โอ้โหโหโหพี่น้องท่านไหนไปค่ะ ลืมซื้ออันนี้มานำค่ะนี่ ซื้อหม้อนึ่งกับหวดมาให้หมู่เนาะค่ะ เขาอยากได้เนาะค่ะนี่ลืม ไปแท้ๆละค่ะวันนี้บ๊ายบาย